ทำอะไรอยู่ลูก ดึกแล้วยังไม่นอนแม่เห็นไฟเปิดอยู่ก็เลยเอาลงมาให้จ้ะ
เดี๋ยวละครจบก็นอนแล้วค่ะแม่ขอบคุณนะคะ
ละครอะไรนี่ลูกดูละครแบบนี้ด้วยเหรอ
ละครเขาออกจะดังค่ะแม่ใครๆเขาก็ดูกันน่ะ
เป็นเด็กเป็นเล็กไม่สมควรสนใจเรื่องแบบนี้นะสมควรเอาเวลาไปสนใจเรื่องเรียนดีกว่า
มันก็มีต่อไปอะ
ดึกแล้วไปนอนพรุ่งนี้ไปโรงเรียนอีก
วันหนึ่งเราต้องไปอยู่ดี
นะคะนักเรียนการคุมกำเนิดก็จะมีหลายวิธีด้วยกันนะคะ วิธีแรกเป็นเรื่องของการใช้ถุงยางอนามัย วิธีที่2ก็เป็นเรื่องของการกินยาคุมกำเนิด วิธีที่3ก็เป็นเรื่องของการทำหมันนะคะ ก่อนที่ครูจะขึ้นบทใหม่เนี่ยมีนักเรียนคนไหนสงสัยหรือว่ามีข้อคำถามบ้างไหมคะ
ครูคะแล้วถุงยางกับยาคุมใช้ยังไงอะคะ
เรื่องนี้นักเรียนอาจจะไม่ต้องรู้ก่อนก็ได้นะคะ ยังเด็กอยู่เลยเดี๋ยวไว้ให้โตขึ้นกว่านี้เดี๋ยวก็รู้เองเลยค่ะ
เอายาแก้ปวดแผงนึงค่ะ
ได้ค่ะ
แม่คะเป็นผู้หญิงนี่พกถุงยางได้ไหมคะ
หืม บ้าแล้ว ทำไมพูดแบบนี้อะเจน เอาเวลาไปสนใจเรื่องเรียนดีกว่าไหม
สวัสดีครับที่รักรอนานไหมเอ่ย
ไม่นานเขาเพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี่เอง
นี่เขาซื้อของมาให้ตัวเองด้วย
ไหนไหนดูซิขนมอะไรบ้าง
มีซื้อมาเยอะเลย
อืมของชอบเขาทั้งนั้นเลยอ่ะ
ก็ก๊อตรู้ใจเจนไงก็เลยซื้อมา
เองเขาอยากกินอันเนี้ยแกะให้หน่อยดิ
โอเคค่ะ โอ้ย มานี่เดี๋ยวก๊อตป้อนเองเลย อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
เจน วันนี้เรามีของขวัญจะให้เธอด้วย
อะไรเหรอก๊อต
เธอลองหลับตาดูก่อนสิ
โอเคโอเค
ลืมตาได้แล้วครับ Happy Valentine Day นะคะ
อืมน่ารักจังเลยอะก๊อตขอบคุณนะ
ครับ ก่อนรักเจนนะ แล้วเจนรักก่อนไหม
เฮ้ยเจนเป็นไรอ่ะน่าเครียดเชียว
นั่นดิเห็นในจียังหวานแหววอยู่เลย
คือ พวกแก คือเมื่อคืนฉันมีอะไรกับก๊อตอ่ะ
เอ้ยจริงดิแล้วก๊อตมันได้ใส่ถุงยางเปล่าวะ
ไม่ได้ใส่อ่ะ ฉันจะท้องปะวะ
แล้วก๊อตมันหลังนอกหลังในวะ
นอกมั้ง
โอ้ยหลังนอกไม่ท้องชัวร์เจนไม่ต้องกังวล
แล้วฉันจะแน่ใจได้ไงหรอว่าจะไม่ท้องอ่ะ
ถ้าแกกลัวนะของแกเอายาคุมไปกินก่อนก็ได้ไม่ท้องชัวร์
เจน นี่มันอะไรลูก บอกแม่มาว่านี่มันอะไร หนูไม่ได้ท้องใช่ไหมคะ หนูไม่ได้ท้องใช่ไหม
แม่ หนูขอโทษ
แล้วทำไมตอนมีอะไรกันไม่ป้องกัน
ก็หนูไม่รู้อ่ะ แต่หนูกินยาคุมแล้วนะคะแม่ หลังจากมีอะไรกันเสร็จอะหนูก็รีบกินเลยนะ
นี่มันไม่ใช่ยาคุมฉุกเฉิน หนูกินไปมันก็ท้องอยู่ดีแหละ
ก็หนูไม่รู้อ่ะ หนูถามแม่ แม่ก็บอกว่าหนูเด็กไปอ่ะ แล้วแม่จะให้หนูทำไงอะคะ แม่ หนูขอโทษ หนูพลาดไปแล้วอ่ะ แม่ยกโทษให้หนูนะ
วันที่เธอหกล้มและนอนอย่างหมดหวัง คนรอบกายสลายไปใน อากาศ วันที่ไม่มีเสียงใดๆอยู่ข้างกาย และโลกไม่ยอมขยับ วันที่ความพ่ายแพ้รอเธออยู่ตรงนั้น และจะโดนขโมยน้ำตาจากคนที่ไว้ใจ วันที่เธออ้างว้างจากคำที่พูดไป เพราะไม่มีใครได้ยิน น้ำตาโปรยปลายเท่าไร ก็ร้องจนให้มัน หยุดไหล พอ ความทรงจำทุกอย่างจืดจางหายไป